สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับกับ five Minute เอช อาร์ Talk กับประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ ก็วันนี้ที่จะคุยกันให้รับฟังกันที่เกี่ยวข้องกับงาน เอช อาร์ ก็จะเป็นประเด็นที่มีคำถามถามกันมาเยอะเหมือนกันนะฮะ แม้ว่าจะเป็นประเด็นที่ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไร แต่ก็มีคำถามจากท่านผู้อ่านในบล็อกของผมเนี่ยเขียนกันมาเยอะเหมือนกันว่าคุณสมบัติของ เอช อาร์ ในยุคใหม่ ที่กำลังจะบริหารทรัพยากรบุคคลในยุคยุคปัจจุบันต่อเนื่องไปในอนาคตเนี่ย เขาน่าจะมีคุณสมบัติยังไง นะประเด็นวันนี้ก็เลยเป็นที่มาจากคำถามเหล่านี้นะครับว่าจริงๆแล้ว เอช อาร์ ในยุคปัจจุบันที่ ธุรกิจมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากมายนะครับมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้เยอะแยะไปหมดเลยความรวดเร็วในการทำธุรกิจการแข่งขันที่รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เอช อาร์ เองจะต้องมีคุณสมบัติยังไงในการที่จะเข้ามาช่วยผลักดันให้ธุรกิจเกิดความสำเร็จได้ มากกว่าเดิมนะครับ จากประสบการณ์ของผมส่วนหนึ่งแล้วก็จากการพูดคุยกับผู้บริหารที่เป็นลูกค้าและจากหนังสือที่ได้อ่านเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็อยากจะสรุปว่าคุณสมบัติพื้นฐานแล้วกันนะฮะสำหรับ เอช อาร์ ในยุคใหม่ต่อเนื่องไปในอนาคตเนี่ยประเด็นแรกที่อยากจะบอกให้ให้ทราบก็คือ เอช อาร์ ในยุคอนาคตจริงๆแล้วเขาจะต้องมีความรู้ในเชิงของธุรกิจมากขึ้นกว่าในอดีต ในอดีตเนี่ย เอช อาร์ จะรู้แค่เพียงเรื่องของระบบ เอช อาร์ สรรหาคัดเลือกอะไรไปตามเรื่องตามราวแต่ในยุคอนาคตเนี่ย เอช อาร์ จะไม่รู้เรื่องธุรกิจไม่ได้เลย นะครับประเด็นที่ เอช อาร์ จะต้องรู้ก็คือธุรกิจขององค์กร องค์กรที่เราเข้าไปช่วยเขาไปทำงาน เอช อาร์ ให้เขาเนี่ยเขาทำอะไรขายอะไรบริการอะไรนะฮะมีกระบวนการมีวิธีการการทำงานยังไงบ้างธุรกิจของเขาเป็นอย่างไรสิ่งเหล่านี้เราต้องรู้อย่างค่อนข้างลึกทีเดียวนะฮะ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถที่จะเข้าไป คิดต่อในเรื่องของทรัพยากรบุคคลให้เขาได้ นะครับนอกจากนั้นก็คงจะเป็นเรื่องของเอ่อการขายการตลาดนะครับความรู้ประเด็นเรื่องของ Sales and Marketing นะครับความรู้ในประเด็นเรื่องของ process ในการผลิตกรณีที่ เอช อาร์ เข้าไปช่วยงานในโรงงานซึ่งต้องเกี่ยวข้องกับระบบการผลิตนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของบัญชีและการเงิน บัญชีการเงินนี่จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เท่าที่ผมทราบมาเนี่ย เอช อาร์ ไม่ค่อยชอบเพราะส่วนใหญ่ คนที่เรียน เอช อาร์ ไม่ค่อยชอบตัวเลขเท่าไหร่แต่ในยุคปัจจุบันมันขาดไม่ได้ เอช อาร์ บางคนต้องเรียนว่าบางบริษัทเนี่ยเขาเขาบอกว่า เอช อาร์ ต้องอ่านงบการเงินออกไม่งั้นแล้วก็จะมานั่งอยู่ในบอร์ดมานั่งอยู่ใน Executive Committee ของเขาไม่ได้ เพราะว่าเขาจะต้องดูตัวเลขเป็นแล้วก็ต้องรู้ว่าไอ้งบการเงินที่มันออกมาเนี่ยมันมีส่วนตรงไหนที่เกี่ยวข้องกับการบริหารทรัพยากรบุคคล นะครับนี่คือความรู้ในเชิงธุรกิจที่ เอช อาร์ ในยุคปัจจุบันจำเป็นที่จะต้องมี ประเด็นที่สองก็คือความรู้ เอช อาร์ อันนี้ขาดไม่ได้ คนจะทำงาน เอช อาร์ ก็ต้องรู้ เอช อาร์ ถูกไหมฮะ แต่ประเด็นคือในอดีตเนี่ยความรู้ เอช อาร์ ของคนที่ทำ เอช อาร์ มักจะรู้เป็นส่วนๆ อันนี้จากประสบการณ์เลยนะครับ คนที่ทำงาน เอช อาร์ ดี ก็จะรู้แต่ เอช อาร์ ดี คนที่ทำงาน เอช อาร์ เอ็ม ก็จะรู้แต่ เอช อาร์ เอ็ม แต่ในยุคอนาคตหรือในยุคปัจจุบันต่อเนื่องอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวางแผนกำลังคนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสรรหาคัดเลือก การพัฒนานะครับ บริหารผลงานนะครับ การบริหารค่าตอบแทน หรือแม้กระทั่งงาน เอช อาร์ ในประเด็นอื่นๆ อย่างเช่นเรื่องของกฎหมายแรงงานต่างๆ สิ่งเหล่านี้เนี่ยคนที่ทำงาน เอช อาร์ จะต้องรู้รอบ รู้ถึงความเชื่อมโยงว่าถ้าทำไอ้นี่แล้วมันจะเกิดอะไรกับไอ้นั่นนะฮะ รับคนเข้ามาไม่ใช่สักแต่ว่ารับ รับมาแล้วต้องคิดต่อว่ารับมาแล้วเนี่ยเราจะสามารถพัฒนาเขาได้ง่ายหรือยากนะครับ พัฒนาแล้วจะยังไงต่อ เรื่องประเด็นของการบริหารค่าจ้างเงินเดือน ถ้าได้รับการพัฒนาแล้วเรื่องของเงินเดือนจะขยับยังไงนะครับ การพัฒนามันจะมีผลเชื่อมโยงกับ Career Path ไหมนะครับ ถ้ามีผลกับ Career Path แล้วเรื่องของผลงานล่ะ มันจะมีผลอะไรกับความเติบโตก้าวหน้าในสายอาชีพหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้ต้องมององค์รวมให้เห็นมากขึ้น ไม่งั้นแล้วเราคงเข้าไปช่วยธุรกิจได้ยากสำหรับเรื่องของการบริหารคนนะครับประเด็นถัดไปเป็นเรื่องของทักษะละนะทักษะที่สำคัญสำหรับคนที่ทำงาน เอช อาร์ ก็น่าจะเป็นทักษะในการสื่อสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟังก็ต้องฟังอย่างเข้าใจนะฮะว่าเขาจะสื่ออะไรให้เราฟังนะครับ เวลาพูดก็ต้องพูดแบบให้เรียกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยพูดอย่างเข้าใจคนอื่นเหมือนกันนะครับ ประเด็นของการอ่านและก็การเขียนนะประเด็นเรื่องของการสื่อสารก็คือเราต้องทำความเข้าใจคนที่มาหาเรานะครับ ไม่ใช่เอาความคิดของเรายัดใส่สมองเขาตลอดอย่างเดียว อย่างในอดีตที่ เอช อาร์ เคยทำ คง คงทำประเด็นแบบนั้นไม่ได้ในอนาคตนะครับ ทักษะตัวสุดท้ายที่เรียกว่าเป็นพื้นฐานอันหนึ่งในยุคอนาคตที่น่าจะเกิดขึ้นกับ เอช อาร์ ก็คือทักษะในการให้คำปรึกษา เอช อาร์ ในอนาคตเนี่ยเรื่องของคำปรึกษาพนักงานจะต้องเรียกว่ามีเข้ามาหา เอช อาร์ มากขึ้น เข้ามาสอบถาม เข้ามาพูดคุยนะฮะ เอช อาร์ เองจะต้องทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีกว่า อาจจะต้องดีกว่า Line Manager ของเขา เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยพนักงานไม่ค่อยกล้าจะคุยกับ Line ไม่ค่อยกล้าคุยกับนายตัวเอง แต่คุยกับ เอช อาร์ พนักงานอาจจะอาจจะมีความรู้สึกเรียกว่ายินดีที่จะให้ข้อมูลอะไรบางอย่างที่มันมากกว่า เพราะฉะนั้น เอช อาร์ ที่ดีก็คงต้องมีเรื่องของทักษะในการที่จะเข้าใจคนอื่นว่าเขาคิดยังไงนะครับ เขาคิดอย่างนี้แล้วตีความปัญหาของเขาคืออะไร หาสาเหตุให้เจอ หลังจากนั้นก็ให้คำปรึกษาเขาในการที่จะแก้ไขปัญหานั้นนะครับ นี่คือประเด็นที่อยากฝากไว้นะครับสำหรับ five minute เอช อาร์ Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ